สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้มากินข้าวกับ Wanida นะคะ วันนี้ไข่ตุ๋นพริกหยวกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ข้าวสวยนะคะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่นะคะพริกหยวกเนาะ มา Wanida กินได้นะคะ กินง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อร่อยอยู่นะคะ ไข่ตุ๋นพริกหยวกนะคะ มาจ้า น้ำสดขึ้นเนาะ น้ำก็อร่อย พ่อบ้านมอง นี่นะคะ อยู่ต่างแดนนะคะ กินง่ายๆเนาะ Wanida อยู่แบบไหนก็กินได้นะคะ ขอให้มีไข่ ในตู้เย็นนะคะ ทำได้นะคะ น้ำว่าไข่ทอด ไข่ต้ม ไข่เจียวนะคะ ส่วนมาก Wanida จะทำไข่ตุ๋นมากกว่า ถ้าไม่มีผักใส่ ผักชุมผักชีไม่มีใส่มา Wanida ก็ทำไข่อย่างเดียวกับน้ำนะคะ เป็นตุ๋นอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะ ลดความอ้วนด้วย <laughs> เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อร่อยอยู่นะ อยู่บ้านเราอ่ะ มีอะไรให้กินเยอะแยะ เก็บผักเก็บหน้าตำน้ำพริกได้สบายเลยนะคะ ที่นี่อ่ะ หน้าหนาวหน้าหนาวมันจะไม่มีผักมีอะไร มันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ หน้านี้ ถ้าหน้าร้อนเรายังปลูกผักปลูกอะไรได้ใช่ไหมคะ หน้านี้ไม่ได้เลยนะ ไม่หน้าหนาวนี่ไม่รู้จะหาอะไรกินเลยต้องซื้ออย่างเดียวนะ ไม่งั้นก็ หน้าร้อนเราก็เก็บผัก เราก็แช่ตู้แช่ช่องแข็งไว้นะคะ ไว้เอาออกมากินออกมาทำแต่มันก็ไม่อร่อยมัน เหมือนผักสดๆเราเนาะ